ล่าสุดนะคะเกิดเหตุระทึกช่วงเช้ามืดตี 2ที่ผ่านมาในวันนี้นี่เองค่ะน้ำจากเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยได้ทะลักท่วมรีสอร์ทนะคะที่ชื่อว่าสวนลุงเล็กที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่หินตั้งนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนักท่องเที่ยวที่เข้าพักนะคะเจ้าของเอ่ยพนักงานเอ่ยนะคะหนีเอาชีวิตรอดเก็บของแทบไม่ทันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันเลยค่ะ
สวัสดี อันนี้เป็นเหตุการณ์หลังที่ เมื่อคืนมีน้ำมาถล่ม น้ำจากเขื่อนขุนด่านปราการชล ถล่มลงมาที่พื้นล่างก็คือสวนลุงเล็กบริเวณใกล้เคียง อันนี้คือภาพในสวนลุงเล็กหลังที่โดนน้ำถล่มเรียบร้อยแล้ว ก็คือความเสียหาย หนักมากเสียหายแบบมหาศาลคือ ร้านขายของของใช้รีสอร์ทที่พักคือจมน้ำหมด แล้วก็น้ำพัดเชี่ยวตอนประมาณตี 2คืออันนี้คือสภาพเช้านี้หลังจากที่โดนเมื่อคืนนะคะ ก็คือทิ้งร่องรอยไว้ อันนี้ก็คือพังเสียหายมาก
ค่ะก็เป็นภาพที่รุนแรงเนอะแบบว่ากระแสน้ำนะคะนี่ค่ะก็คือสภาพความเสียหายนะคะหลังจากน้ำท่วมทะลักเข้ารีสอร์ทอย่างที่ไม่มีใครเนี่ยทันได้ตั้งตัวค่ะคุณผู้ชมน้องหมาน้องแมวนะคะต่างก็ต้องเอาชีวิตรอดไม่ต่างจากคนเลยทีเดียวค่ะนักท่องเที่ยวที่เข้าพักรีสอร์ทแห่งนี้นะคะก็เล่าให้ฟังค่ะว่ากำลังนอนอยู่ดีๆในห้องนะคะรู้ตัวอีกทีน้ำก็ทะลักเข้าห้องแล้วค่ะสะดุ้งตื่นก็คือตอนที่ตัวเนี่ยเปียกกันไปหมดแล้วพอออกมาจากห้องเนี่ยก็เจอน้ำที่ไหลเชี่ยวแรงนะคะสูงระดับเอวเลยทีเดียวค่ะรถยนต์ที่ขับมาพังเสียหาย1คันส่วนอีกคันก็ร่อแร่ค่ะเจ้าหน้าที่รีสอร์ทนะคะก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เห็นมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าเลยตอนที่เดินฝ่ากระแสน้ำออกมานะคะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ยมาจากทางเขื่อนขุนด่านปราการชลที่กำลังปล่อยน้ำจากประตูระบายน้ำค่ะระดับน้ำตรงเขื่อนเนี่ยสูงเกือบจะถึงสะพานเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเหลืออีกเพียงแค่1 เมตรน้ำก็ท่วมถึงสะพานแล้วนะคะตอนที่น้ำทะลักเข้ามาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ20 คนค่ะทุกคนเนี่ยปลอดภัยดีค่ะคุณผู้ชมแต่ข้าวของแล้วก็รถยนต์นะคะได้รับความเสียหายจำนวนมากผู้ประกอบการนะคะทำที่พักริมน้ำรวมไปถึงชาวบ้านที่บ้านเรือนเนี่ยอยู่ริมตลิ่งนะคะก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเขื่อนจะปล่อยน้ำช่วงกลางคืนนะคะจะมีการแจ้งเตือนให้ทราบล่วงหน้าแต่ครั้งนี้ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆเลยนะคะจนทำให้ประชาชนเนี่ยก็เก็บข้าวของแล้วก็รับมือไม่ทันนะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยกันว่าเอ๊ะเหตุการณ์เกิดลักษณะนี้ทางเขื่อนและหน่วยงานรัฐเนี่ยจะว่ายังไงกันบ้างค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณจักราวุธค่ะผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาขุนเดือนประการชนค่ะหรือผอ.เขื่อนขุนด่านค่ะชี้แจง3ข้อสงสัยว่าเขื่อนลักไก่ปล่อยน้ำหรือไม่เขื่อนแตกหรือเปล่าหรือว่าประตูระบายน้ำพังค่ะผอ.เขื่อนเนี่ยชี้แจงว่าเขื่อนไม่ได้ลักไก่ปล่อยน้ำแต่เกิดจากการมีฝนตกหนักบนพื้นที่เขาใหญ่ค่ะซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำของเขื่อนขุนด่านโดยสถานีเหนือเขื่อนนะคะมีปริมาณน้ำฝนค่ะ67มิลลิเมตรที่นางรองเนี่ย102มิลลิเมตรและที่สาลิกา98มิลลิเมตรเมื่อปริมาณฝนเยอะจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาทางลำน้ำค่ะและมาสมทบที่แม่น้ำนครนายกประมาณ220ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 5.5 ล้านคิวค่ะส่วนการปล่อยน้ำของเขื่อนขุนด่านเนี่ยเป็นการปล่อยน้ำตามแผนพร่องน้ำจะปล่อยเพียง30ล้านลูกบาศก์เมตรเนื่องจากน้ำแตะเส้นขอบบนเขื่อนค่ะส่วนเรื่องเขื่อนแตกหรือประตูพังยืนยันว่าไม่มีค่ะสภาพยังสมบูรณ์
ค่ะแล้วก็ส่วนข้อสงสัยนะคะที่ว่าทางเขื่อนเนี่ยได้มีการแจ้งเตือนหรือไม่นะคะทำไมน้ำท่วมรีสอร์ทกลางดึกนักท่องเที่ยวเนี่ยหนีไม่ทันทางผอ.เขื่อนนะคะก็ออกมาชี้แจงว่าเขื่อนเนี่ยมีแผนการปล่อยน้ำช่วงวันที่1ถึงวันที่5สิงหาคมนะคะจะปล่อยน้ำออกจากเขื่อน3ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมรีสอร์ทกลางดึกนะคะเพราะว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกบนเขาใหญ่เนี่ยน้ำป่าไหลมาสมทบเป็นจำนวนมากถึง220ล้านลูกบาศก์เมตรคือถ้าชี้แจงในกรณีแบบนี้นะคะมันก็จะเท่ากับว่าปริมาณน้ำที่ออกมาจากเขื่อนเนี่ยเกินกว่าปริมาณที่คาดการหลายร้อยเท่าเลยนะคะเพราะว่ามีการพูดไว้ว่ามีการคาดการไว้3ล้านลูกบาศก์นะคะแต่ว่ากลายเป็นว่าปริมาณจริงเนี่ยมันถึงขั้น220ล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวค่ะ
งานนี้นะคะก็มีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งค่ะซึ่งเป็นผู้ประกอบการอยู่แถวเขื่อนขุนด่านค่ะได้โพสต์คลิปตอนช่วงตี 3ที่ผ่านมาค่ะบอกว่าผอ.เขื่อนเนี่ยมาแจ้งเองเลยว่าประตูระบายน้ำพังเลยทำให้น้ำท่วมค่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปกันเลยค่ะ
แล้วไปท่วมด้านล่างทำให้ชาวบ้าน ได้รับความเสียหายเดือดร้อนเยอะพอสมควรนะครับผมก็อยู่ตรงนี้อยู่นะครับตรงนี้นะครับจากท่านพอแจ้งมา ก็ไม่ทราบว่ามันเป็นปัญหาเพราะอะไรนะครับเพราะอะไร มันถึงปิดประตูไม่ได้นะครับถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเกิดเขื่อนพังชาวบ้านตายเป็นหมื่นคนอ่ะใครรับผิดชอบครับ ผมฝากท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่าน ร้อยตำรวจเอก มนัสนะครับ ฝากด้วยฝากดูแลครับไม่ใช่ว่ามีปัญหาแบบนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแล้วข้าราชการไม่เคยดูแลเลยชาวบ้านโทรมาแจ้งผม น้ำท่วมรถหาย ท่วมกันเยอะชาวบ้านเดือดร้อนมากครับทุกคนโทรมาหาผมผมเดือดร้อนครับ แจ้งด้วยครับท่านผอ. ถ้าเกิดทำงานแบบนี้อย่ามาทำเลยครับขอร้องเถอะ ออกไปเถอะ
ฟังจากเสียงนะคะก็ฟังดูรู้เลยค่ะว่าเดือดจริงๆค่ะเพราะว่าชาวบ้านนะคะเขาได้รับความเดือดร้อนค่ะก็คงต้องรอให้ทางหน่วยงานทางรัฐนะคะออกมาชี้แจงค่ะ
ค่ะส่วนที่ผอ.เขื่อนนะคะชี้แจงว่ามันเป็นเพราะว่าน้ำป่าเนี่ยไหลมาสมทบนั้นทางเจ้าของรีสอร์ทสวนลุงเล็กนะคะชื่อคุณประดิษฐ์เนี่ยที่โดนน้ำท่วมเมื่อคืนนะคะก็บอกว่าตนเองน่ะอยู่ในพื้นที่ท้ายเขื่อนนี้มาทั้งชีวิตคิดว่ายังไงมวลน้ำก็มาจากเขื่อนขุนด่านนั่นแหละเพราะว่าน้ำธรรมชาติที่มาจากแหล่งน้ำตกนางรองเนี่ยคงจะมาแล้วก็ยุบไปแล้วตั้งแต่รอบแรกนะคะจากประสบการณ์น้ำป่าเนี่ยจะมาเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่มาซ้ำในเวลาเดียวกันค่ะเพราะว่าน้ำป่านางรองเนี่ยมาแค่ปริ่มตลิ่งแล้วก็ยุบไปแล้วก่อนหน้านี้ส่วนน้ำป่าจากฝั่งวังตะไคร้เนี่ยมันไม่ได้ไหลลงมาคุณประดิษฐ์ก็ยืนยันนะคะว่าตนเนี่ยเป็นคนพื้นที่รู้จักน้ำป่าดีนะคะว่าจะมาลักษณะไหนท่วมแบบไหนเหตุการณ์นี้ก็เลยเชื่อว่าน้ำเนี่ยก็น่าจะมาจากเขื่อนขุนด่านนี่แหละค่ะแต่จะด้วยสาเหตุใดก็ไม่ทราบคงจะต้องรอการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะคุณชูชาติรักจิตนะคะอธิบดีกรมชลประทานค่ะรายงานสถานการณ์ที่เขื่อนขุนด่านค่ะแก่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้ทราบเรียบร้อยแล้วค่ะว่าตอนนี้เนี่ยได้ปิดการระบายน้ำที่เขื่อนขุนด่านไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทางด้านนายกก็ให้ความมั่นใจนะคะว่าจะไม่ท่วมเหมือนปี 54 แน่นอนเพราะว่าตอนนี้นะคะได้สั่งทุกหน่วยงานค่ะวางแผนบริหารจัดการน้ำอย่างเข้มงวดค่ะเช่นเดียวกันกับคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยค่ะก็เตรียมพร้อมนะคะที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบค่ะสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นภัยพิบัติค่ะทุกจังหวัดมีแผนรับมืออยู่แล้วค่ะแล้วก็คิดว่าประเด็นนี้นะคะก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันต่อไปค่ะเพราะว่าประชาชนนะคะได้รับความเดือดร้อนมากๆเลยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ